อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเรื่องดีๆค่ะที่เกิดขึ้นชายไทยพิการตั้งแต่เด็กนะคะที่เขาเป็นโปลิโอปรากฏว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่าตัดรักษาได้พอสุดท้ายเสียชีวิตลงทางโรงพยาบาลก็แจ้งกับคุณแม่นะคะคุณแม่เขาเองก็เลยประสงค์ที่จะบริจาคอวัยวะของลูกเพื่อเอาไปต่อชีวิตให้กับบุคคลอื่นเรื่องนี้ถึงขั้นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนั้นอ่านประกาศเกียรติคุณแล้วก็มอบประกาศ แล้วก็มอบประกาศมอบเกียรติบัตรให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ ที่โรงพยาบาลบุรีเจ้าหน้าที่มอบประกาศเกียรติคุณยกย่องครอบครัวของนายโสพลดิษณะอายุ 45 ปีนะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีบอกว่าคุณโสพลอายุ 45 ปีเสียชีวิตด้วยอาการชักเกร็งไม่รู้สึกตัวหลังจากนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพอเอ็กซเรย์สมองพบว่ามีเลือดออกในสมองแต่ปรากฏว่ามีโรคประจำตัวเดิมก็คือความดันโลหิตสูงกับโรคหัวใจแล้วเคยผ่าตัดใส่ขดลวดมาแล้วครั้งหนึ่งพอป่วยครั้งล่าสุดอาการทรุดก็เลยไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้แล้วก่อนหน้านี้คุณโสพลมีประวัติป่วยเป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิดแขนขาซีกขวามันจะเล็กกว่าด้านซ้ายทีนี้พออาการไม่ดีขึ้นไม่สามารถผ่าตัดได้ต่อโรงพยาบาลก็แจ้งครอบครัวของคุณโสพลไปแต่ครอบครัวของคุณโสพลเนี่ยแจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าอย่างนั้นประสงค์จะบริจาคดวงตาแล้วก็อวัยวะทุกส่วนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อในการผู้ป่วยคนอื่นๆต่อไปให้เขายังมีชีวิตอยู่รอดมีสุขภาพที่แข็งแรงทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็เลยผ่าตัดนะคะปรากฏว่าได้อวัยวะพร้อมกับเนื้อเยื่อรวมทั้งหมด 17 ชิ้นมีดวงตาตับกระดูกแขนขาสามารถเอาไปปลูกถ่ายอวัยวะแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ป่วยรายอื่นๆต่อไปได้อีก ทางโรงพยาบาลก็เลยมอบประกาศเกียรติคุณให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่เขาอุทิศอวัยวะของตัวเองแม้ในวาระที่ตัวเองสิ้นลมไปแล้ว
ต้องชื่นชมนะแล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นข่าวโรงพยาบาลที่ราชบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ก็มีเนี่ยนะฮะมีคนบริจาคร่างกายแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนเนี่ยมีชีวิตใหม่เนี่ยโอ้โหเป็น10กว่ารายแล้วนี่คนเดียวเนี่ย17รายได้ชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องเจ็บป่วยเหมือนเดิม
ค่ะ
ขอร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ
ครับ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV hd ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ